ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของระบบกล้องวงจรปิดด้วย Digital A Promotion Set ท่านสามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดเองได้โดยไม่ต้องพึ่งช่าง ภายในกล่องมาพร้อมชุดติดตั้งสำเร็จรูป ผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่แบบ เอช สองหกสี่ ให้ภาพที่คมชัด เล่นภาพย้อนหลังได้พร้อมกัน สี่ หน้าจอแบบเรียลไทม์ไม่กระตุก ประหยัดฮาร์ดดิสก์ในการบันทึก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในกล่องประกอบด้วย ตัวเครื่องบันทึกภาพแบบ สี่ กล้อง หนึ่ง เครื่อง กล้องอินฟราเรดระยะ สิบถึงสิบห้า เมตร Sony ซี ซี ดี สี่ ตัว สายสัญญาณอย่างดี มีสัญญาณภาพ สัญญาณเสียง และไฟเลี้ยงกล้องมาในเส้นเดียว สี่ ชุด อะแดปเตอร์แบบ switching กินไฟน้อย สี่ ตัว เมาส์ รีโมทคอนโทรล และแถมฟรีฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย จิกะไบต์ หนึ่ง ตัว สามารถบันทึกได้นานกว่า ยี่สิบ วัน ทั้งชุดราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม สนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ